ไขข้อสงสัย ผ้าพระสุจหนี่ ที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พับขณะก่อนเข้ารับของที่ระลึก เมื่อวันที่ 15 มีนาคม สมาชิกผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เมื่อครั้งเดินทางไปร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก ณ ที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก โดยระบุข้อความว่า เจ้าคุณพระสินีนาฏพับผ้าพระสุจหนี่ ขณะก่อนเข้ารับของที่ระลึก นับว่าเป็นการถวายพระเกียรติเจ้านายชั้นสูง ตามโบราณราชประเพณี วันนี้ เรามารู้จักคำว่า พระสุจหนี่ตามธรรมเนียมหลวงนั้น จะสงวนใช้เฉพาะพระมหากษัตริย์ และพระบรมราชินี พระบรมราชชนนี พระรัชทายาทหรือพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงสัปปตะปดลเศวตฉัตรขึ้นไปเท่านั้น ดังนั้นเชื้อพระวงศ์พระองค์อื่นแม้ว่าจะทรงเป็นพระเจ้าลูกเธอชั้นเจ้าฟ้าลงมาแต่เมื่อไม่ได้รับพระราชทานสัปปตะปดลเศวตฉัตรจากพระมหากษัตริย์แล้ว ก็ไม่ทรงมีสิทธิ์ที่จะประทับบนผ้าพระสุจหนี่ จะทรงประทับบนพรมแดงเท่านั้น และผ้าปูโต๊ะเคียงจะเป็นผ้าแพรสีที่ไม่เหมือนกัน ผ้าเยรบับซึ่งความตอนนี้ ย่อมตีความรวมไปถึงสามัญชนทั่วไป ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน โดยยังหมายความรวมไปถึงการใช้ผ้าเยรบับมาเป็นผ้าปูโต๊ะเคียงหรือโต๊ะข้าง ผ้ารองกราบแบบลักษณะพระแท่นทรงกราบเป็นต้น แต่การใช้ผ้าเยรบับ ในลักษณะการละครเช่นผ้าสำหรับการแสดงโขน หรือต่างๆเหล่านี้ เป็นการใช้แบบกำมะลอ จึงไม่ถือว่าเป็นการตีตนเสมอเจ้านาย แต่ถ้ามีการลาดผ้ารองเก้าอี้นั่ง หรือปูโต๊ะเคียงเพื่อรับรองแขกผู้มีเกียรติในงาน อันนี้มองว่าไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตาม เราคนไทย ควรที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจ ถึงธรรมเนียมนี้ให้อย่างถ่องแท้ และเหมาะสม เพราะแม้กระทั่งการเดินผ่านพระราชอาสน์ที่ซึ่งคลุมผ้าพระสุจหนี่ไว้ เราก็ต้องถวายความเคารพ เสมอประหนึ่งว่าพระองค์ทรงประทับอยู่ ซึ่งประชาชนทั่วไป อาจจะไม่ทราบธรรมเนียมหลวงนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่งดงาม และเป็นการถวายพระเกียรติอันสูงสุด แม้จะขยับย้ายพระเก้าอี้ พระราชอาสน์เจ้าพนักงานยังต้องถวายบังคมเสียก่อน ดังนั้นการที่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีได้คลานเขาเข้าไปเบื้องหน้าของเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารโอกาสนี้ ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏได้พับผ้าพระสุจหนี่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมว่าท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏทราบและปฏิบัติตามธรรมเนียมหลวงอย่างเคร่งครัด จึงถือเป็นเรื่องที่น่าชมว่าท่านเจ้าคุณพระปฏิบัติตนได้อย่างน่ายกย่องยิ่งนัก ช่องเรื่องเล่าในวังหลวงขอกราบขอบ ไขข้อสงสัย ผ้าพระสุจหนี่